เชฟจอนคนมักซอย
ลาบปลาใส่ส้มบักหูด มาครับ เอฟซี เชฟบ้านป่า สวัสดีสู่ผู้สู่คนครับ คนที่เบิ่งแล้วบ่ทันติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับ คนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณครับ นี่ครับ มาเบิ่ง นี่เมนูเฮามื้อนี้ กินปลาอิหยัง เขาเอิ้นปลาหยัง ปลาคาร์ฟหรือปลาทอง แต่บ้านเชฟจอนเอิ้นปลาไนครับ เบิ่งครับ <laughs> เบิ่งขวด ขวดน้ำกับโต๊ะปลา นี่ โอ้ เอาครกไปซะ นี่ ครกกับปลานี่ ใหญ่บ่ใหญ่เอา เมนูเฮาก็สิลาบนะครับ นึ่งแม่นี่นะ จ่งไว้นึ่งครึ่งหนึ่งเนาะ เนื้ออันฝั่งนั้น นี่ข้างนอก
พอดีเลย กับลาบปลา
โอ้ย ยาย เดี๋ยวฟ้าวไป ให้เบิ่งแหน่
นี่เอาบักแตงนะยาย กินกับลาบปลาพอดีนี่ โอ้ย พอดีครับ ยายมาขายบักแตง
สามซาวยายบักแตง
เนาะ ว่าซั่นว่าซี่เถอะว่าเอ้ย เสียรถไปซ่อมอยู่
รถยังไงยาย
รถมันอันนี้แล้ว มัน
มันสตาร์ทบ่ติดบ่
มันสตาร์ทจะไปยากเติบอยู่
คันนี้นี่วะ
หัวเทียนค้าง
หัวเทียนค้าง
สตาร์ท โอ้
มันดังตื้อๆ นะ โอ้ แบบว่ามันถ้าจะเปลี่ยนโซ่ ให้เอาไปเป็นโซ่
มันดังตื้อๆ ธรรมดา
ขึ้นค่อยขึ้นหยังดอก มันนี่ขึ้นค่อยตาย โอ้ย บ่ไหว บ่ไหวนะ บ่ผ่าน นะ เบิ่งเอา เอาแบบใด
เอาแตงถุงหนึ่งยาย กินกับลาบปลา
โอ้ พริกนั่นอยู่บ่
พริกแถมบ่ครับ
บ่แล้ว
พริกสดมีอยู่ยาย พริกสดมีอยู่
มีอยู่แม่นบ่ เออ มีก็แล้วไป จัดไป
สดจากสวนครับนี่ นี่ รถเราสิเปลี่ยนหัวเทียนเด้
รถบ่แม่นหัวเทียนมันเก่าอะยาย หัวเทียน
ฮะ
รถตัว
มันก็ นี่มันเป็นสองจังหวะนะ
โอ้ สองจังหวะ โอ้ย สองจังหวะนี่มันบ่ต้องตั้งวาล์วเลยยาย
นี่มันเป็นสองจังหวะ บ่ให้เป็นจังหวะเดียวเย็น
โอ้โห มาตรฐานเลย
ของแท้ครับ
เรียกม่วนล่ะ กูสิออกแม่งพี่อับเลย
โอ้ย โอ้ พี่อับมันก็ โอ้ย ไปยากมายากได้ยาย
ฮะ
นี่ละตัวนี้ละของนะ
ของอยู่ มันคือสิย่างทางลัดเลย
ของแท้
สองจังหวะรถเรา เดี๋ยวมื้อหลังสิรีวิวรถสองจังหวะเราให้เบิ่ง
มันอีหยังมีเกียร์มีเกือพร้อมนะ
ลาบปลายาย ลาบปลา
ปลาหยังไง
โอ้ย กับปลาอันนี้นะ ปลาใน ปลาใน
โอ้ ปลาใน ปลานิล ปลาใน
ปลาในสีทองครับ จักบาทยาย 10 บาทบ่
10 บาทจ้ะ
ไอ้มีเหรียญ 10 บ่ จ่ายค่าบักแตงเอาเลย
เอ้ย นี่บ่ปลาขี้เก่านี่บ่
แม่นอ้าย จับเอาอยู่สาละบาท
โอ้ ปลาขี้เก่าที่ว่าก็จับไปแล้วนะ
เบิ่งเนี่ยครับ
ปล่อยก่อน อันเฮ็ดอันนั้นนะ ปลาเนี่ยคือปลาอย่างที่ตัวที่เหลืองๆ เนี่ยเขาเจ้าอันเอิ้นปลาหยัง
ปลาส้ม
ปลาเขาเลี้ยงเหรอครับ
ปลาทับทิมไม่ได้ ตัวเหลือง
อันนี้เลยกินดิบเลยนะ
ปลาแซลมอน
เออ ปลาแซลมอนนั่นแหละ
อ๋อ นึกว่าปลาปิรันย่าติ
ปลาแซลมอน ปลาแซลมอน
แล้วมีหยังมาขายอีก
มีบักพริก ก็บักอีต้นมันมักบักแตงกินกับลาบ เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักตำส้ม แบบตำส้มก็มีนี่ แบบยาวแบบใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่นมักกินกับลาบ ใส่เด้อ ไปสั่งใส่หมูแดงเด้อ ของไอ้ยักษ์มานี่ ดึกบักสองสาวลงมา
โอ้ มาเอาจักเป๊กก่อนเด้อล่ะยาย สองสาว มันค่อย
จังได๋ล่ะ
เข้าเกียร์คล่องไหม
เข้าเกียร์คล่องได้ล่ะ อันกินน้ำยาผ้ามื้อนั้นก็ลงน้ำยายพินน่ะ
โอ้ย ผมปางงางเลยเหรอยาย
โอ้ย
โอ้ย
เอาว่าเจ้า
บ่กลับบ่เนื้อ กลับบ่ฮอดเนื้อน
บ่แม่นบักแตงบักเขือแตกซะอยู่บ่ยาย
บักแตงบักเขือถมอยู่ขวางเนี่ย
เกือบบ่ได้กินบักแตงนำตัวนี้
เศร้าๆ ที่ยายไปหากินเด้อ
บ่ บ่ บ่
หากินบ่ดียายเอ้ย
บ้านแล้ว ขายของหมดทุกคนไปนั่งกินใจเย็นตัว
ของแท้อีหลี
ของบ่ทันเหมือนล่ะ ดึกลงแฟนก็พอไปอยู่ว่าสองแฟนเตี้ยบาท
กินอยู่ปาก กินอยู่ปากนี่ไปอ่อนอยู่ขาเนาะยายเนาะ
โอ้ย
เข้าเกียร์ก็บ่ได้
มีโคตรหน่อยเดียวเท่านั้นนะเว้ย จังไหนจะไปลงขุนหน้ามีพิษ
ดีแค่โหดด้วยนะ หมดแก๊ป เอาไว้เด้อเรียกกัน
เดี๋ยวเอง หัวเดียว
ฝูงบินต่ำ เนี่ยครับ
ขาอีหยังนี่แข็งอะ แช่เย็นมั้ง
เฮ้ย คนมักซอยนี่แหละครับ ของแท้ครับ เชฟจอนคนมักซอย
บ่ได้ บ่ได้ เล่นมือเจ้าของ สูตรด่วนสูตรใหม่ครับ น้ำเดือดๆ แล้วก็มาเทใส่ใหม่ครับ รอบที่สอง รอบแรกผ่านไปครับ คือปลากำลังได้ 70% ครับ เราต้องการ 90% ครับ อีกรอบหนึ่งครับ เดือดแล้ว สุกแท้บาดนี้
สุกตรงไหน มื้อนี้วันจันทร์
เอา โอเคครับ ได้แล้วครับ ตอนนี้เอาน้ำออกครับ น้ำตัวนี้เราจะไปต้มปลาต่อนะครับ ต้มหัว ขั้นตอนปรุงครับ
เนี่ยครับนี่
บองชู
จ่งไว้ใส่ต้มไหมเนี่ย
นะครับ เขาก็สิบ่คนนะครับ ซิกเอาครับ มันสิมุ่น แต่ก็มุ่นคือเก่าหั่นล่ะ
ไอ้มุ่นได้ใจไอ้พ่อแล้ว
เดี๋ยวได้ใส่ผักก่อน โอ้ หอมแฮง แซ่บเลยนี่ เบิ่งเอา
ปลาแดกบ่ใส่บ่ เราใส่แหน่จักหน่อย
บ่ต้องคนเนาะ ให้มันเค็มตรงนี้ พอดี จะจ้ำเอา ลาบต่อนครับมื้อนี้ ลาบปลา ลาบต่อน ลาบต่อน ลาบปลาใส่ส้มบักหูด
สูตรโบราณ
แม่น คิดยังบ่ออก บอกโบราณมาก่อนครับ ได้การ วิญญาณเบิดครับ เต็มหม้อ ใหญ่เลย อุ๊ย เบิ่งนี่ ก้อยต่อน ลาบต่อนนะ
แซ่บคือเก่า ต้มบักกูดเข้าท่าแฮง
ของแซ่บ แม่น้ำมูลครับ
ม่วนเมี่ยงขนาด ทีมงานไปใส่เบิด เก็บจอน
ทีมงานติดธุระ
เดี๋ยวลาบ่
ทีมงานก็
ใช่
เฮ็ด บางคนก็ไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่น ต่างคนต่างมีหน้าที่นะ
บักแตงมันงอดี
กว่าสินัดรวมตัวกันได้เนี่ยก็คักเติบอยู่ ติ๊กหน่อยช่วงนี้ก็ไถนาฮุดเด้
โอ้ มันจะหว่านเขาอีกแล้ว
แม่น เชฟกำก็ช่วงนี้ไปเลี้ยงงัวป่ะ ลุงซื้องัวให้เลี้ยงเลย
ลาบก็แซ่บ ต้มก็แซ่บ บ่อยู่ ไผบ่อยู่ก็เสียใจนำเด้อครับเด้อ
ไปของใหม่เสียใจอีหลีมื้อนี้ สูตรน้ำต้มลองคอ มันฮ้อนอยู่ก็บ่ว่าจังได๋เนาะอ้ายเนาะ
อ้ายว่าสิกินเย็นๆ นะ โอ้ ว่าจะกินฮ้อน
มันเย็นก่อน
เย็นก่อน แซ่บคือเก่า